สวัสดีครับกลับมากับคลิปในเรื่องของเลคเชอร์นะครับ ทีนี้เรามาพูดต่อเลยนะครับว่า Remote Sensing เนี่ย เป็นยังไงนะครับโอเคองค์ประกอบก็คือเราต้องมีเซ็นเซอร์นะครับอันนี้เรามีพื้นโลกของเราอยู่ใช่ไหมฮะ โดยที่พื้นโลกของเราอยู่ตรงนี้ เช็คแป๊บนึงนะฮะพื้นโลกของเราอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ข้างโค้งเนี่ยนะครับแล้วก็มีสิ่งที่อยู่บนพื้นโลกเรานะครับมีแม่น้ำมีการใช้ที่ดินต่างๆนี่เรากำลังพูดในเรื่องของ การสำรวจทรัพยากรนะครับ เป็น Remote Sensing สำหรับสำรวจทรัพยากร นี้ก็สูงขึ้นไปจากพื้นโลกนะครับหลายกิโลเมตรเนี่ยนะครับตั้งแต่หลักหน่วยจนถึงหลักสิบแล้วก็จนถึงหลักร้อยเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์เนี่ย ที่ติดอยู่กับแพลตฟอร์มอุปกรณ์ที่ลอยอยู่บน บรรยากาศและก็อวกาศนะครับ แม้ว่าอยู่ในพื้นโลกก็มีเหมือนกันนะครับที่อุปกรณ์ที่ ใช้ในการรับรู้ระยะไกลอย่างเช่นเรดาร์ตรวจอากาศนะครับตรงนี้เป็นโดมเรดาร์โดมอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็อาจจะมีการส่งสัญญาณของเสา สัญญาณนะครับเพื่อที่ไป ส่งไปให้สมาร์ทโฟนนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่า mobile rover เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับติดรถยนต์เนี่ยเคลื่อนที่ไปได้ แล้วก็มี UAV นะครับที่ สูงระดับ10 เมตร100 เมตรไม่เกิน1 กิโลเมตรเนี่ย UAV นะครับมีหลายรุ่นนะแล้วก็ Airborne นะครับ เครื่องบินนะครับ สูงขึ้นไปราวๆ10 กิโลเมตรนะ แล้วก็มีการปล่อยบอลลูนไปอันนี้ก็สามารถติดเซ็นเซอร์ได้หมดนะครับ แล้วก็ <coughs> ขึ้นไปในส่วนของ ดาวเทียมนะครับดาวเทียมก็มีระดับหลายความสูงนะครับ วงโคจรใกล้พื้นโลกก็มีวงโคจรเป็นรูปวงรีวงโคจร ใกล้เฉียดขั้วโลกก็มีนะครับ หรือว่าวงโคจร สถิต stationary orbit ก็มีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้เมื่อ พวกเซ็นเซอร์ตรงนั้นถ่ายรูปออกมานะฮะก็เหมือนกล้องแหละถ่ายรูปมันก็จะมีในเรื่องของสเปคของคุณสมบัติของข้อมูลนะ ที่ถ่ายได้นะในเรื่องเขาจะมองในเรื่องความละเอียดเชิงพื้นที่ spatial resolution นะครับว่าหยาบว่าละเอียดนะครับภาพมันคมไม่คมถ้ามันหยาบมันก็จะไม่คมชัด แต่ถ้ามันละเอียด ก็ คมชัดแจ๋วเลยนะครับความละเอียดเชิงคลื่น spectral resolution นะครับ ก็มีกี่ band นะครับถ้ามีจำนวน band มาก อันนี้ก็มีความละเอียดเชิงคลื่นที่สูงนะครับ เป็นแบบหลายช่วงคลื่นหรือว่าเป็นแบบ hyperspectral นะครับหรือว่าเป็น ultraspectral นะครับถ้า hyper เนี่ยมากกว่า100 ultra เนี่ยก็หลายร้อย ช่วงคลื่นนะครับแต่ว่าถ้าเป็น multispectral เนี่ยก็ถ้า10ต่ำกว่า15เนี่ยเป็นหลายช่วงคลื่นแต่ถ้ามากกว่า15ขึ้นไปเนี่ยก็บอกว่าเป็น hyperspectral นะครับความละเอียดเชิงคลื่นเป็นอย่างนี้ความละเอียดเชิงรังสี radiometric นะครับ ว่ากี่บิตก็ว่ากันไปนะครับที่ผมเคยอธิบายเมื่อคลิปก่อนความละเอียดเชิงห้วงเวลานะครับอย่างเช่นว่า มัน มีความถี่ในการถ่ายซ้ำเนี่ย ที่เดิมเนี่ย วนซ้ำมาเนี่ยกี่วันครั้ง นะครับ อย่างเช่น Landsat เนี่ยมันก็16วัน ต่อ1ครั้งนะครับจะวนมาที่เดิมเป๊ะ นะครับ ตามแนววงรอบที่วิศวกรเขาออกแบบ แต่ทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องของ Sentinel เนี่ย มัน10วันครั้งแต่ Sentinel เนี่ยมี2 Sentinel 2เนี่ยมี2มี A กับ B ก็มี2ดวงนะครับ ซึ่ง2ดวง ก็ทำให้5วันครั้งความละเอียด ก็คือความละเอียดเชิงห้วงเวลาความละเอียดเชิงพื้นที่นะครับชัดไม่ชัดเนี่ยมีภาพอยู่3ภาพนะครับเป็นภาพรายละเอียดสูงนะ ซึ่งเราสามารถ search ได้ว่าพวกรายละเอียดสูงเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างยกตัวอย่าง Digital Globe นะครับ World View GeoEye นะครับ Ikonos อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นภาพรายละเอียดสูง นะครับ ที่เราสามารถที่จะ ดูรายละเอียดได้แต่ว่าเขาขายนะเป็น commercial นะ เนี่ยอย่างฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับถ้า high resolution high spatial resolution ก็คือคมชัดเลยเห็นตึกเห็นอะไรนะครับเหมือนกับภาพโดรน ที่ใช้ถ่ายเลยนะครับแต่ว่า อันนี้มันมีมาก่อน นานมากแล้วนะครับ ว่าที่โดรนจะแพร่หลายในยุคปัจจุบันเนี่ยในปี 2022 เนี่ย นะครับในช่วงปีนี้นะที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 ปีผ่านมาที่เมืองไทยนะ โหมีโดรนเอามาใช้กันเยอะมากเลย นะทุกหย่อมหญ้าทุกวงการนะบินโดรนกันก็ ประยุกต์ใช้หลากหลายนะครับไม่ใช่แต่เพียงทำแผนที่อย่างเดียวนะครับนะหลายอย่าง อันนี้เป็นแบบ ภาพดาวเทียมรายละเอียดกลางเนี่ยก็จะหยาบลงมาหน่อยถ้าละเอียดระดับต่ำนะฮะก็จะเห็นเป็นแตกเป็นจุดภาพอย่างนี้ นะครับนั้น ก็แล้วแต่การใช้ประโยชน์นะครับความละเอียดเชิงคลื่น ความละเอียดเชิงคลื่นจำนวน band เยอะ ก็แสดงว่ามีความละเอียดเชิงคลื่นเยอะอย่างเช่นว่าถ้า multispectral คือหลายช่วงคลื่นเนี่ย ก็จะประมาณ10 15 ช่วงคลื่นเนี่ย ราวๆเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเป็นหลายช่วงคลื่นแต่ถ้ามากกว่านั้นก็เป็น hyperspectral นะครับแยกเป็น band แต่ละ band ก็ มีค่าประจำอยู่ในช่วงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เมื่อเอา3ภาพมารวมกันนะครับในแสดงในภาพสีจริงก็จะได้ภาพแสดงเป็นแบบภาพ red green blue นะครับเป็น แสดงป่าไม้เป็นสีเขียวพืชพันธุ์เป็นสีเขียวแม่น้ำหรือว่าน้ำเนี่ยมหาสมุทรทะเลเป็นสีฟ้า เห็น อย่างนี้ชัดเจนนะครับ ความละเอียดเชิงรังสีนะครับยกตัวอย่างที่ผมบอกว่าบิตเนี่ยนะครับก็คือ2ยกกำลัง8จะสามารถแสดงได้ถึง256ค่าสีเทา ก็คือเลเวลสีเทาค่าสีเทา256ถ้า8บิตก็2ยกกำลัง4ได้16ค่า นะครับ0ถึง15นะครับ2ยกกำลัง2ก็4เลเวลนะครับก็ได้0 1 2 3นะครับมันเบส0แล้วก็2ยกกำลัง1ก็2เลเวลไม่0ก็1นะครับดู2ยกกำลัง1นะครับไม่ขาวก็ดำนะครับ ถ้า0ก็ดำถ้า1ก็ขาวเป็นภาพขาวดำนั่นก็คือ2บิต1บิต ถ้า2บิตเนี่ยก็ได้4ก็ละเอียดขึ้นมาหน่อย นะครับแสดงให้เห็นว่า พื้นที่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ดำมันเป็นต้นไม้นี่นะครับ มันน่าจะเป็นต้นไม้มันมีเป็นสีเทาไปละให้เห็นเฉดสีที่ละเอียดมากเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้า16 2ยกกำลัง4ก็16เลเวลนะ4บิตเนี่ยยิ่งเห็นความคมชัดนะครับอย่างบริเวณเนี้ยมันไม่ได้เป็น พื้นดินเปิดโล่งเนี่ย มันเป็นบริเวณที่มันอาจจะมีหญ้ามีอะไรอยู่เนี่ยครับ แล้วก็ต้นไม้ก็มีความคมชัดตัวตึกตัวอาคารแล้วก็จะเห็นชัดขึ้นนะฮะเนื่องจากมันแสดงค่าสีเทาได้ ชัดขึ้นนะครับก็คือมีความละเอียดของค่าสีเทามากขึ้นยิ่งค่าสีเทาละเอียดเนี่ยเราจะสามารถจำแนกวัตถุ อื่นๆในบนภาพเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นได้ละเอียดดียิ่งขึ้นนะ ความละเอียดเชิงห้วงเวลานะครับอย่างที่บอกว่ามันจะวนซ้ำมา ดาวเทียมถ่ายนี่นะครับอันนี้คือแนววงโคจรที่อยู่เหนือพื้นโลกส่วนสีเหลืองเนี่ยเป็นแนวโคจรที่อยู่บนพื้นโลกแล้วบริเวณที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมที่ ถ่ายภาพนะครับแล้วภาพหนึ่งภาพเนี่ยหรือว่าสวอต ความกว้างสวอตบิตเนี่ยอันนี้เป็นของ Landsat นะครับมัน185กิโลเมตรคือ1ซีนเนี่ยตรงเนี้ย มันจะอยู่ที่ความละเอียดจุดภาพเนี่ย30เมตรนะครับอันนี้ตัวอย่างของเขา แล้วเขาบอกว่ามันทุกๆ60วันเนี่ย มันจะวนมาที่เดิมอย่างนี้เพราะโลกเราหมุนจากซ้ายไปขวานะครับก็จะ ค่อยๆเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับในวงโคจรเนี่ย จนครบ16วันก็จะมาเป๊ะแนววงโคจรนี้พอดี นะครับอันนี้ revisit time นะครับเป็นความละเอียดเชิงห้วงเวลา นะครับอย่างยกตัวอย่างถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยเราจะเอา ความ เรา น้ำท่วมเนี่ยมันต้องการภาพที่ เร็วถ่ายเร็วนะครับเขาก็จะเอาพวกดาวเทียมเปรยาสในประเทศไทยเนี่ย 2-3 วันเนี่ยก็ถ่ายแล้ว นะครับ ความละเอียดหรือว่า วันหนึ่งเนี่ยผ่านมาหลายดวงนะครับเป็นดาวเทียมก็ constellation คือเป็น คล้ายกับระบบ เป็นระบบดาวเทียมนะครับซึ่งไม่ได้มีดวงเดียวมีหลายดวงต่อเนื่องกัน สามารถที่จะมีความเพิ่มความละเอียดเชิงห้วงเวลาได้ นะครับ <coughs> ทีนี้ ยังมี keyword คำศัพท์อีกคำว่า active กับ passive นะครับ active กับ passive เป็นระบบรับสัญญาณ รับข้อมูลนะครับอย่างเช่นข้างบนเนี่ยเป็นระบบ <coughs> active เนี่ยดาวเทียมอันนี้ดาวเทียมอันนี้โลกนะครับ active เนี่ยจะปล่อยพลังงานจากตัว ดาวเทียมออกไปแล้วก็รับพลังงานในรูปของการกระเจิง คลื่นกับกระเจิงคลื่นพลังงานกับหรือ backscatter กับ นะครับอย่างเช่นดาวเทียมพวกเรดาร์นะ เรดาร์ SAT Sentinel 1อย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นดาวเทียมประเภท Active นะครับซึ่งมีพลังงานในตัวมันเอง กับดาวเทียมประเภท Passive ก็คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไม่ได้ใช้พลังงานตัวมันคือแสงอาทิตย์ส่งพลังงานขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าผ่านชั้นบรรยากาศลงมาสู่วัตถุบนพื้นโลกนะครับแล้วก็สะท้อนกลับขึ้นไปในอวกาศไอเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็รับพลังงานที่มันสะท้อนนะเข้ามาสู่เซ็นเซอร์นะครับอันนี้ก็คือจะถ่ายได้เฉพาะตอน กลางวันที่มีแสงอาทิตย์เท่านั้นกลางคืนก็จะไม่ได้ ก็คือ Active กับ Passive นี้มาดูความต่างระหว่าง Multi Spectral กับ Hyper Spectral ศัพท์สองคำนี้นะครับในเรื่องของ ความละเอียดเชิงคลื่น นะครับก็คือเรามีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่นะครับซึ่งแต่ละความยาวคลื่นเนี่ยมันก็จะเรียกชื่อต่างกัน นะครับถ้ามาคลื่นสั้นเนี่ยจะเรียกว่ายกตัวอย่างเอ็กซเรย์นะครับคลื่นมันจะถี่มากนะครับยอดคลื่นเนี่ยจะอยู่ห่างกัน ไม่เท่าไหร่ ถ้ามาเรื่อยๆก็จะมี UV นะครับและช่วงตามองเห็นยกตัวอย่างช่วงตามองเห็นตรงนี้ ซอยย่อยมาเป็น3ช่วงคลื่นแต่ถ้าเป็นในเรื่องของ Hyperspectral เนี่ยจะมี หลายร้อยเลยนะครับ หรือมากกว่า15ช่วงคลื่นขึ้นไปเนี่ยอย่าง MODIS เนี่ย30กว่าช่วงคลื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็น Hyperspectral เหมือนกันนะครับทีนี้อย่าง Visible เนี่ย ช่วงคลื่นตามองเห็น เนี่ยเราเห็นเป็นแสงสีขาวใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเมื่อเอาแสงสีขาวไปผ่านปริซึมเนี่ยมันจะสามารถแยกออกมาเป็นคล้ายๆกับสีรุ้งนะครับที่เรามองเห็นนี่แหละ ตอนหลัง ฝนตกนะครับเนี่ย แต่ทีนี้ hyperspectral มันจะแยกย่อยลงไปอีกนะครับอันนี้ใช้ประโยชน์เพื่อใช้ประโยชน์ของความละเอียดของช่วงคลื่นนะครับของแต่ละ วัตถุที่มีการ ปฏิสัมพันธ์กับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างกัน ทีนี้ก็สามารถนำมาแยกวัตถุแต่ละชนิดได้นะครับอย่างอินฟราเรดก็แยกย่อยออกไปนะครับอินฟราเรดอยู่ตรงนี้ ในช่วงใน multispectral เนี่ยจะมี เป็นถือเป็นแถบยาวเลยนะครับมีช่วงคลื่นเดียวแต่ถ้าเป็นอินฟราเรดใน พวกดาวเทียมพวก Hyperion เนี่ยนะครับจะยาวเลยนะจะมีหลายช่วงคลื่นนะครับ อันนี้เขา Hyperion เนี่ยก็มี220 spectral band นะครับก็ต้องมีการประมวลผลแบบพิเศษนะ นี้เรามาดู วงโคจรหรือว่า orbit นะครับอ่านว่า orbit ก็คือแนววงโคจรแนววงโคจรเนี่ยของดวง ดาวเทียมเนี่ยนะครับมันจะ แบ่งเป็น หลายประเภทนะครับเราจะแยกเป็นแบบ polar ก็คือแบบแนวใกล้เฉียดขั้วโลกหรือใกล้ขั้วโลกเนี่ย low earth ก็คือเป็น low earth orbit ก็คือเป็นแนววงโคจรที่อยู่ใกล้กับพื้นโลก highly elliptical นะครับอันนี้เป็น orbit เนี่ยเป็นแนววงโคจรที่ เป็นรูปวงรีนะครับวงรี นะครับ อย่างมาก highly geostationary หรือสถิต คือเหมือนเสมือนกับมันนิ่งเป็นแนวโคจรที่มันนิ่ง หมุนไปเหมือนมันนิ่งแล้วก็หมุนไปตาม วงโคจรของโลกอัน polar เนี่ยก็คืออย่างเงี้ยนะฮะมันเฉียดแนวขั้วโลกก็คือมันมาตรงนี้แล้วมันก็อ้อมไปนะครับอ้อมไป ข้างหลังนะครับอ้อมไปข้างหลัง ตัวอย่างดาวเทียมพวก Landsat นะครับพวก Sentinel เนี่ยก็จะเป็น polar orbit นะครับ อย่างดาวเทียม ที่ว่าเป็น highly elliptical เนี่ยก็จะ ยกตัวอย่างในภาพนี้ก็จะเป็น PCW ของแคนาดาหรือว่า Arctica ของรัสเซียนะครับดาวเทียมมันเยอะมากเลย แล้วก็ Low Earth Orbit เนี่ยก็อยู่ในระดับต่ำนะครับแล้วก็วงโคจร ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นดาวเทียมทางด้านอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมักจะเป็น geostationary นะครับพบได้บ่อยก็คือว่ามัน เฝ้าสังเกตการพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งของโลกแล้วก็หมุนไปตามพื้นที่นั้น นะครับ อย่างกับ FY4 ของจีนนะครับอยู่ที่ ลองจิจูดที่105นะครับอันนี้ ลองจิจูดที่105ฮิมาวาริของญี่ปุ่น ลองจิจูดที่140ตะวันออกนะครับอันนี้เมื่อกี้105ตะวันออก E ก็คือ East ตะวันออกนะครับ โอเคตรงนี้ มาในเรื่องของลายเซ็น มาในเรื่องของคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้านะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็การออกแบบแบนนะครับ ให้ตรงกับหน้าต่างบรรยากาศ ของโลกนะครับซึ่งวิศวกรเป็นผู้ออกแบบนะครับในแต่ละดาวเทียม นะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาพูดในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปนะครับ